ตัวอย่างการเงินที่เสี่ยง ห้ามทำเด็ดขาดในการขอวีซ่า ครับการขอวีซ่าไปต่างประเทศนะ สิ่งที่ออฟคิดว่ามีผลมากที่สุดในการผ่านหรือไม่ผ่านวีซ่าก็คือเรื่องของการเงิน แล้วก็ต้องเข้าใจก่อนว่าแล้วแต่ประเภทวีซ่าด้วย ก็คือถ้าเกิดเราเป็นออกเงินเองอ่าอย่างเช่นส่วนใหญ่เป็นวีซ่าท่องเที่ยวครับเขาก็จะดูการเงินของเรา ก็คือเนี่ยแหละที่จะต้องจัดการความเสี่ยง แต่ถ้าเกิดเรามีผู้เชิญ ก็คือเป็นวีซ่าเยี่ยมเยียน ผู้เชิญออกเงินให้ทั้งหมด เชิญไป พักที่บ้านที่ต่างประเทศ อันนี้เขาจะดูการเงินผู้เชิญ เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเสี่ยงๆเลย ก็คือให้เป็นธรรมชาติ คือโดยรวมคือ การเงินที่เสี่ยงคือการเงินที่ไม่เป็นธรรมชาติ ไปยัดเงินเพิ่มไปทำอะไรเพิ่มให้ดูมีเยอะ อันนี้คือไม่เป็นธรรมชาติ ฉะนั้นการเงินที่ปลอดภัยคือการเงินที่เป็นธรรมชาติครับ ถ้าเป็นเยี่ยมเยียนคือไม่ต้องทำอะไร มีศูนย์ก็คือมีศูนย์นะถ้าท่องเที่ยวนี่แหละ ถ้าคิดว่าจะออกเงินเอง หรือเยี่ยมเยียนบางคนก็ออกเงินเอง อันนี้เราต้องเตรียมตัวล่วงหน้า กรณีที่เงินไม่พอครับ ก็เขาไม่ได้ต้องการให้มีเงินเยอะนะ ต้องการแค่ให้เงินเพียงพอตามจำนวนวันที่ไปนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างที่เสี่ยงนะอ่ายืมเงินคนอื่นมาใส่บัญชีธนาคาร แล้วถอนคืนภายหลัง อันเนี้ยเสี่ยง เพราะว่ามันไม่ใช่เงินเราไง คือสำคัญที่สุดคือธรรมชาติคือหมายว่าเป็นเงินของเรา วงเล็บถ้าเราออกเงินเอง การเอาเงินเยอะๆมาใส่โดยไม่มีที่มาก็คือไม่เป็นธรรมชาติไง อ่า ฉะนั้นห้ามทำเด็ดขาดนะครับ อ่า ขอให้บริษัทออกสลิปเงินเดือนปลอม เขาดูออก เพราะว่าเขาดูบัญชีก็รู้ว่ามีเงินเข้าหรือเปล่า เงินเข้าก็คือตามจำนวนเงินเดือนตามที่แจ้งครับ ใช้สเตทเมนต์ปลอมจากธนาคาร อันนี้เขาก็ดูออกอีกสเตทเมนต์ปลอม อ่า เพราะว่ามันผิดปกติมาก เขาดู คือต้องรู้ว่าสถานทูตเป็นมืออาชีพในการพิจารณา ฉะนั้นไปหลอกเขาไม่ได้ คือห้ามหลอก ต้องเอาตามความจริง ใช้บริการเช่าเงิน เสี่ยงถูกแบน เอ่อ ถือเป็นการหลอกสถานทูต เขารู้ ครับ ก็ฝากเงินก้อนใหญ่มากผิดปกติแค่ไม่กี่วันก่อนขอวีซ่า ทำกันประจำ คืออีกเจ็ดวันจะขอละ ฝากเข้ามา อีกสามวันจะขอละ อยู่ดีก็ฝากเข้ามาเยอะๆก่อนหน้านี้หลักพัน หรือศูนย์ อยู่ดีก็เป็นแสนเป็นหมื่น อันนี้ไม่ได้ครับ สถานทูตเช็คได้ สถานทูตดูการเดินบัญชี ไม่ใช่ดูแค่ยอดเงินคงเหลือที่ผ่านมามีแต่น้อยๆ อยู่ดีมาเยอะแค่ชั่วคราว ไม่ใช่ครับ แล้วก็สถานทูตสามารถเช็คได้ เช็คที่ทำงานหรือที่บ้านหรืออื่นๆ เพื่อตรวจสอบได้ แล้วก็ดูภาพรวม ไม่ได้ดูแค่เงิน อ่า ทำงานเงินเดือนน้อยแต่อยู่ดีมีเป็นหมื่นเป็นแสน เขาก็มองว่ามันผิดปกติ เขาก็ดูภาพรวมครับ ฉะนั้นให้เป็นธรรมชาติ เยี่ยมเยียนก็เอาตามการเงินผู้เชิญ ส่วนท่องเที่ยวก็เดินบัญชีมาล่วงหน้า ดูข้อมูลเพิ่มเติมที่ใต้วิดีโอ